สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ตามพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านนะคะ เป็นบ้านสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนสแปนิชค่ะ อยู่ที่มาบประชันขอบอ่างพัทยานะคะ location ง่ายๆค่ะ คือท่านปักหมุดที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับอะค่ะ หมู่บ้านอยู่ตรงทางเข้าสนามกอล์ฟเลยค่ะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ มีห้องแม่บ้านแยกต่างหากค่ะ โรงจอดรถ สอง คัน เป็นบ้าน สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แล้วก็อยู่บนที่ดิน สามร้อย ตารางวาค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว และมีฟิตเนสเล็กๆ อยู่ทางด้านข้างนะคะ โซนที่ตามยืนอยู่นะคะ เป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะ โอ่งโถง โล่งสบายค่ะ เพดานสูงถึง สี่ เมตรค่ะ ทางด้านขวาของตามเป็นห้องนอน มีห้องน้ำในตัวค่ะ ส่วนมาทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นห้องครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ก็คือจะมีเตาอบ เครื่องล้างจาน ตู้เย็นสองฝานะคะ และจากห้องครัวก็จะสามารถมองทะลุเห็นสระว่ายน้ำ แล้วก็จะมีระเบียง terrace นะคะ ที่มีโต๊ะพูลไว้ entertain ครอบครัวด้วยค่ะและจากโซนห้องครัวนะคะทุกท่าน ทางด้านขวามือของตามค่ะ จะเป็นโซนซักรีดนะคะ แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านที่มีห้องน้ำในตัว ซึ่งโซนนี้นะคะ คุณแม่บ้านไม่ต้องเดินทะลุเข้ามาในตัวบ้านนะคะ สามารถเข้าออกได้ทางโรงจอดรถค่ะ แล้วก็สามารถทะลุเข้าไปที่สวนข้างบ้านได้เลยค่ะ โซนนี้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ตามอยู่ที่โซนชั้นสองค่ะ ชั้นสองประกอบไปด้วยห้องโถงนั่งเล่นที่ตามยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนี้ก็เพดานสูง สี่ เมตร โปร่งโล่งสบายเช่นกันค่ะ แล้วด้านขวามือของตามนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตาม ตามไปดูห้องทางซ้ายมือนะคะ จะมีอีกสองห้องนอนค่ะ เชิญมาเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องเช่นกันนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว แล้วทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้อง master ค่ะ มีอ่างจากุซี่ให้ด้วยค่ะ พร้อมสระ มาทางด้านนี้นะคะ จะสามารถเปิดออกไปเพื่อที่จะเป็นระเบียง ไว้ทำบาร์บีคิว แล้วก็เห็นวิวด้านนอกของหมู่บ้าน หรือว่าสวนสวยๆเขียวๆของเราได้ค่ะค่ะ แล้วโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านนอกของตัวบ้านค่ะ จะมีสวนสีเขียว บรรยากาศรีแลกซ์สบายมากเลยค่ะ แล้วด้านหน้าของตามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะ สังเกตนะคะ ใบไม้พลิ้วไหว ร่มรื่นเย็นสบาย น่านั่งนอนอ่านหนังสือมากเลยค่ะ แล้วด้านหลังของตามค่ะ ก็จะทะลุไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสเล็กๆอยู่ด้านหลังค่ะ ค่ะ หากท่านใดสนใจทราบข้อมูลเพิ่มเติมบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อตามได้ที่เบอร์ contact ท้ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านไม่อยากพลาดบ้านสวยๆทรัพย์ใหม่ๆในพัทยาก็กด subscribe ช่อง Coastal Channel ไว้นะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ตามและทีมงานนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ